เดสกาสวัสดีครับ ผมฟอนณัฐพงษ์ชาติพงศ์นะครับ นี่คือ MU Link นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชม มารู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ แน่นอนนะครับว่าพิเศษแน่นอนเพราะว่าสัปดาห์นี้นะครับเป็นงานมหิดลวิชาการด้วยนะครับ และน้องทั้ง 3 คนวันนี้เนี่ยที่จะมารับเชิญเนี่ยเป็นน้องที่มาจาก Facebook ครับที่ถูกกดไลค์มากที่สุด แต่ว่าเขาอยู่ไหนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปหาเขาดีกว่าครับ ตามผมมาเลยฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมฟอยครับนี่มารอกันมาฮะรอผมอยู่ปะฮะ
รอนานมาก
เอางี้วันนี้จัดให้เต็มๆแน่นอนครับกับงานมหิดลวิชาการ 56 ครับ ตามมาเลยไป เอาล่ะไม่ต้องตกใจไป อันนี้คือเป็นรถรางนะครับ ประจำให้กับมหาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาใช่ไหมพวกเรา ใช่ ลองบอกใครพวกพี่ <laughs> เขานั่งอยู่ดีนี่คือเหล่าบรรดานักศึกษานะครับที่อยู่ในวิทยาเขตศาลายาเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นประจำเนี่ยรถรางเพราะว่าใช้ฟรีด้วยใช่ไหมฮะก็มาเป็นรอบด้วยนะครับก็แล้วแต่ก็ลองดูรอบกันละกันนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยงานวิชาการแบบนี้กิจกรรมเขามีหลายที่หลายจุดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะเดินเนี่ยโอ้โหเดินทั้งวันนี่เท้าบวมแน่ๆแล้วก็เลยใช้บริการรถรางดีกว่านะฮะก็จะจอดตามจุดต่างๆ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ทันตแพทย์บัณฑิตจิระจริยาเวชนะครับรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจกรรมพิเศษนะครับสวัสดีครับท่านครับ ถามหน่อยครับงานในครั้งนี้นะครับมหิดลวิชาการ 56 จุดประสงค์หลักคือจัดเพื่ออะไรครับ
ครับหลักๆก็คือว่าเป็นการให้ข้อมูลนะครับ
ครับ
นักเรียนนะฮะนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะฮะได้รู้จักมหิดลนะครับว่ามหิดลมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นประโยชน์กับนักศึกษาครับท่านนักเรียนก็จะได้รู้ว่าเขาจะเลือกคณะอะไรยังไงนักศึกษาก็รู้ว่าจะเรียนต่ออะไรบ้างประชาชนก็ได้รู้ว่าสิ่งที่มีความรู้ต่างๆของมหิดลอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับก็จะเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนครับผม
ครับ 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 แล้วน้องๆนักเรียนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นม.ปลายแล้วมาจากทั่วประเทศเลยไหมฮะ
ครับก็ยอดที่ลงทะเบียนนะฮะเบื้องต้นนะฮะที่ได้รับเนี่ยประมาณเกือบ
ครับ
8,000 คน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการกระจายทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้น
โอ้ ครับ มาจากทั่วประเทศเลย
ครับผมจริงๆที่จะได้ประโยชน์กับนักเรียนนะฮะและผู้ปกครองเลยคือว่าเมื่อเขามาแล้วเนี่ยเขาสนใจคณะไหนจะเตรียมตัวยังไงที่สอบได้
ครับ
MU Admission ก็เป็นคำตอบนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์อันหนึ่งครับที่นักเรียนไม่ควรพลาด
ครับ ครับขอบคุณมากครับท่านครับขอบคุณครับ
เป็นเกมคล้ายๆบิงโกค่ะ มีชื่อเกมว่าไบเบิล
บิงโกไบเบิลเล่นไงคะ
ค่ะกติกาง่ายๆค่ะ ก็คอร์ส5อันแนวตั้งแนวนอนแล้วก็แนวทะแยงค่ะ ก็ได้ของรางวัลจากไบเบิลไปไบเบิลเป็นวิชาหนึ่งของคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
อันนี้คือของนักศิลปศาสตร์
ใช่ค่ะ
อันนี้สาขาวิชาอะไรฮะ
เอกภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษอ๋อนี่เป็นกิจกรรมแล้วเล่นชนะได้อะไรฮะ
นี่ค่ะเป็น magnet
ได้เป็นไบเบิลเล่มเล็กไป
เป็น magnet ใช่ก็จะมีคำศัพท์นั่นนี่นั่นนี่อยู่
อ๋อ ฝากหน่อยถึงน้องๆที่สนใจจะเข้าคณะศิลปศาสตร์
ค่ะก็คณะศิลปศาสตร์นะคะเหมาะกับน้องๆทุกคนที่มุ่งมั่นอยากเรียนด้านภาษาค่ะ เพราะว่าเอกของเราชัดเจนแยกตั้งแต่ปีหนึ่งว่าเป็นไทยหรืออังกฤษนะคะ ก็จะสามารถ แบบไม่ต้องเหมือนที่อื่นว่าปีสองไปสอบแย่งเอกกันที่นี่ก็ได้เรียนเอกไทยหรือเอกอังกฤษที่ชอบแน่นอนค่ะ
ขอบคุณนะครับคณะนี้หน้าตาดีหมดเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอีกหนึ่งคณะนะครับที่สาวเนี่ยสวยทั้งคณะเลยนะครับนั่นก็คือพยาบาลศาสตร์ศิริราชนั่นเองนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ประอรนุชนะครับ
ใช่ค่ะ
ถามหน่อยว่าสำหรับคณะพยาบาลศาสตร์ศิริราชเนี่ยทำไมถึงคนสนใจเยอะมากเป็นพิเศษต้องมาที่ศิริราชพยาบาลเท่านั้น
อ๋อแน่นอนที่สุดค่ะ เพราะว่าคณะเราเนี่ยหนึ่งเรากำเนิดเป็นแห่งแรกนะคะ แล้วเราก็คงความเป็นหนึ่งมาตลอด
ครับ
ของคณะพยาบาลศาสตร์
ครับ
ก็น้องๆก็จะรู้จักคณะพยาบาลศาสตร์อย่างดีเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งอาคารใหม่ที่เรา
ครับ
ที่ได้มาเนี่ย ในหลวงท่านก็พระราชทานให้โอ้
โอ้ครับผม
ค่ะ
อยากจะทราบอย่างหนึ่งครับอาจารย์ว่าคณะพยาบาลศาสตร์ศิริราชเนี่ยแตกต่างกับพยาบาลที่อื่นยังไงทำไมถึงโดดเด่นกว่าที่อื่นฮะ
ก็นักศึกษาเราทั้งเก่งทั้งสวยนะคะ
มันบังหน้า
<laughs> ทั้งเก่งทั้งสวยแล้วก็ทำงานเก่งนะคะเอาใจคนไข้เก่งเพราะนั้นน้องๆคนไหนอยากเข้ามาอยู่คณะพยาบาลก็ยินดีมากเลยค่ะ
ครับ
ลักษณะนิสัยยังไงคะที่เหมาะกับการเป็นพยาบาล
อ๋อก็เป็นพยาบาลก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องมีความ เสียสละนิดนึงแล้วก็ต้องรู้จักให้อะค่ะคือให้เหมือนกับ ให้โดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนเนาะเพราะว่าสิ่งที่ทำมันเหนื่อยมากคือพยาบาลเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าทำแล้วก็มีความสุขเพราะเราเห็นคนไข้ดีขึ้น
ครับ ครับ
นะคะคนไข้ดีขึ้นพยาบาลก็จะมีความสุขมาก
โอ้โหพูดมาขนาดนี้อยากจะขอดูหน่อยไหมว่าอาคารการเรียนไฮโซขนาดนี้มีตรงไหนเจ๋งๆมากอาจารย์พาทัวร์หน่อยนะอาจารย์นะ
ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพาไป
ไปเลยอาจารย์ไปครับ
ค่ะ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 
สมาน นายรู้จักเรามา10 ปี ทำไมนายทิ้งเราไป สมาน
สงบสติอารมณ์นะคะหุ่นค่ะหุ่น
อ๋อ หุ่นนะฮะโธ่แหมอาจารย์ไม่ห้ามนี่ผมแย่เลยนะ
หุ่นตัวนี้ก็จะสามารถเปิดตรงส่วนอกได้นะคะ
ครับอันนี้เปิดมาอันนี้นี่พี่ชื่ออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ
ยุทธครับ
พี่ยุทธนะฮะก็เป็นนักศึกษาที่นี่
ใช่ค่ะนักศึกษาที่นี่ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนถ้าเผื่อสมมุติว่าคนไข้เจาะคอนะคะ
ดูให้ครับจะได้ง่าย
ค่ะเจาะคอปุ๊บเนี่ยใส่สายลงมาเขาก็จะเห็นว่าสายเนี่ยลงมาที่ตรงเข้ามาในกระเพาะอาหารไหมนะคะก็ข้างในนี้ก็จะเป็นหมดมีหมดเลยค่ะมีปอดมีหัวใจค่ะ
ครับ ครับ
นักศึกษาก็จะได้เห็นถึง รูปร่างของอวัยวะต่างๆที่อยู่ข้างใน
มีปอดมีหัวใจ
หัวใจค่ะ
หลุดมาได้ด้วยเหรออาจารย์
ค่ะ
อ๋อที่เขาบอกขนาดเท่ากำปั้นก็เท่ากำปั้นจริงนะ
ก็เป็นหัวใจ ค่ะก็ประมาณเท่ากำปั้นนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้านล่างของท้องอะค่ะ
ครับ โอ้นี่ลำไส้ฮะ
ก็จะมี ลำไส้ก็มีลำไส้ใหญ่นะคะข้างล่างค่ะ
มันช่วยในเรื่องอะไรได้อาจารย์หมายถึงว่าหุ่นจำลองเนี่ยอาจารย์หุ่นเนี่ยฮะ
ก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเวลานักศึกษาทำอะไรเนี่ยก็จะต้องระมัดระวังใช่ไหมคะแล้วก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันจะเกิดอันตรายของไข้ไหมถ้าเราไม่ระมัดระวังเนี่ยสายมันอาจจะไม่ตรงช่องที่ลงไปที่กระเพาะอาจจะไปเข้าไปหลอดลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ งั้นถามนี่หน่อยก่อนนักศึกษานี่ปีอะไรนะครับพี่ครับ
ปี 3ครับ
ปี3เนาะแล้วเราได้เรียนรู้อะไรจากคณะนี้บ้างพยาบาลศาสตร์ครับ
ก็เริ่มต้นเลยคือทักษะพื้นฐานทางการพยาบาลครับเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับว่าเราต้องดูแลคนไข้ยังไงเราต้องมีการให้การพยาบาลคนไข้ยังไงครับเพื่อที่จะเอานำไปใช้ในการปฏิบัติจริงบนหอผู้ป่วยในโรงพยาบาลครับผม
ครับ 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 แล้วอย่างหุ่นเนี้ยมันสามารถช่วยให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นไหมฮะ
ก็ อย่างแรกเลยคือลดอาการตื่นเต้นสำหรับเวลาเจอคนไข้จริง
จริงเจอคนไข้จริงก็ไม่รู้ว่าเขาเจ็บตรงไหนหรือเปล่าใช่ไหม
ใช่ครับ เวลาคุณได้รถใหม่คุณดีใจไหมฮะ
ดีใจมาก
แต่ได้พยาบาลมือใหม่นี่คุณคิดยังไงครับ
ใช่ไหม
ฉะนั้นเราก็ต้องมีประสบการณ์ก่อนที่จะไปทำดูแลเขาได้ครับผม
โอ้นี่พูดจาดีนะคือเราเห็นภาพเลยนะเปรียบเทียบได้เลย
ฮะ
เราเรียนพยาบาลกับแพทย์อย่างเงี้ยค่ะก็เรียนคล้ายๆกันเหรอคะ
ก็ คือเรียนเกี่ยวกับคนไข้เหมือนกันครับแต่ว่าแพทย์ก็จะมีหน้าที่ของแพทย์คือรักษาเราก็มีหน้าที่การดูแลครับผม
เราพยาบาลนี่ต้องแบบมีผ่าตัดผ่าท้องอะไรอย่างนี้มีเหมือนกันไหมคะ
เราจะเป็นผู้ช่วยของแพทย์อีกทีนึงครับ
ค่ะ
ช่วยดูแลช่วยส่งเครื่องมือครับผม
ดูแลคนไข้หลังก่อนและหลัง
แสดงว่าพยาบาลก็คือพื้นฐานของแพทย์ใช่ไหมคะ
ครับเขาก็จะเรียนคล้ายๆกับเราในเบื้องต้น
แต่พยาบาลเราเรียน4 ปีแต่แพทย์เราเรียน
6 ปีครับผม
ขอบคุณนะครับพี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาล่ะฐานต่อมานี่คืออะไรคะ
อันนี้คือฐานตรวจการได้ยินค่ะ
ครับอะไรนะฮะ
ตรวจการได้ยิน
อะไรนะ
พี่ต้องตรวจแล้วค่ะ
นั่นน่ะดิ
ค่ะคือฐานนี้นะคะอันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการใช้การตรวจการได้ยินอันนี้ก็คือซ่อมเสียงค่ะ
ซ่อมเสียง
ไปทีละอันก็ได้
ขอบคุณค่ะ
แล้วมันตรวจได้ด้วยอ่ะฮะอันนี้มันตรวจฟังเสียงได้ยังไงครับ
คือขั้นการตรวจนะคะมีอยู่2แบบก็คือตรวจแบบ Weber test กับ Rinne test แบบ Weber test ก็คือเคาะอย่างนี้แล้วก็ถือตรงปลายนะคะให้มันสั่นปุ๊บแล้วก็วางตรงกลาง ก็จะรู้สึกถึงว่ามันสั่นถ้าเป็นคนปกติเนี่ยจะรู้สึกว่ามันสั่นเท่าๆกันแต่ถ้าคนผิดปกติอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า ข้างนี้มันสั่นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้างขวาสั่นมากกว่าข้างซ้ายสั่นมากกว่าก็ต้องไปตรวจให้ละเอียดที่โรงพยาบาลอีกทีนึงนะคะ
ถ้าเกิดอาการแบบนั้นขึ้นความเป็นไปได้ที่จะเป็นอะไรได้ไหมครับ
อาจจะน้ำในหูไม่เท่ากันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลายสาเหตุก็ไปตรวจอีกทีนึง
นี่คือแบบแรกแบบต่อมาครับ
แล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือ Rinne test
Rinne
test ค่ะ
Rinne test
ไอตัวนี้นะคะก็คือจะละเอียดมากกว่า Weber test นิดนึงคือตรวจย่อยทีละข้าง นะคะก็คือ เคาะปุ๊บแล้วก็วางตรงกกหู
กกหูอยู่ตรงไหน
กกหูไอตรงที่เป็นกระดูกอ่อน
อ๋อตรงกระดูก
งั้นเดี๋ยวเช็คให้น้องสักคนดีกว่าลองดูกล้วยลองดูว่าระบบหูดีไหม เดี๋ยวให้พี่เช็คให้ดูหน่อยนะฮะ
ขอโทษนะคะ ถ้าหยุดสั่นแล้วให้พยักหน้านะคะ ยังได้ยินเสียงไหมคะ ค่ะต่อไปจะทดสอบอีกข้างหนึ่งนะคะ ถ้าหยุดสั่นแล้วให้พยักหน้านะคะ
ดูเป็นพยาบาลจริงๆเลย
ยังได้ยินเสียงหรือเปล่าคะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ แสดงว่าการได้ยินของหูทั้งสองข้างนะคะ Air conduction ดีกว่า bone conduction ค่ะเป็นหูปกติค่ะ
โอ้โห นี่ไงเขาตีความได้เองอะไรนะคะ
คือหนูอยากรู้ว่าทำไมเวลาพยาบาลเวลาจะแบบมาแบบตรวจสอบคนไข้อย่างเงี้ยทำไมต้องพูดว่าขอโทษนะคะด้วยอะคะแบบ
อ้าว
เพราะว่า คนไข้แต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอย่างเราเข้าไปตรวจเนี้ย ถ้าเราต้องการจะตรวจแบบเช็ดตัวเช็ดตัวอย่างงี้ใช่ไหมบางคนก็อาจจะเขินอายแล้วก็ต้องขออนุญาตก่อนเงี้ยค่ะเป็นต้น
เอาล่ะสุดท้ายนี้อาจารย์ครับฝากหน่อยครับสำหรับคนที่สนใจหรือกำลังที่จะตัดสินใจมาเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยมหิดลครับ
คนที่จะมาเป็นพยาบาลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าวิชาชีพเราเหนื่อยเนาะแล้วก็ต้องเสียสละพอสมควรแล้วก็มีอยู่เวรด้วยก็เน้นถ้าเผื่อใครสนใจแล้วคิดว่าเสียสละตัวเองได้เพื่อสังคมตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็ยินดีรับเข้ามาเป็นนักศึกษาทุกคนนะคะเพราะยังไงจบศิริราชไม่ผิดหวังอยู่แล้วค่ะ
ครับ
เป็นที่ต้องการของทุกคนเลยค่ะทุกโรงพยาบาลค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างนะผมว่าถือว่าแบบทันสมัยมากด้วยอาคารเรียนต่างๆและบรรยากาศในการเรียนเนี่ยมหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่น่าเรียนที่สุดเลยผมว่านะยังไงก็ขอบคุณอาจารย์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากน้องๆด้วยที่สนใจในคณะพยาบาลศาสตร์ครับขอบคุณครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อาจารย์ป่ะฮะอาจารย์ประจำคณะนี้ป่ะฮะ
อ๋อเป็นเด็กนักศึกษาที่นี่
โอ้โห อาจารย์ตรงนี้คือในส่วนของอะไรฮะคณะอะไรครับ
คณะเทคนิคการแพทย์ค่ะในส่วนของภาควิชารังสีเทคนิค
ครับ อ๋อ
อาจารย์คะเทคนิคการแพทย์กับแพทย์นี่มันแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไรคะ
อืม
ต้องบอกว่าต่างค่ะถ้าแพทย์ตรวจภายนอกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่ของเราเนี่ยทำให้ของที่มองไม่เห็น
อืม
ให้มองเห็น
คือยังไงฮะ
คืออันแรกนะคะรู้จักน้ำตาลในเลือดทุกคนรู้จัก
ครับ
คอเลสเตอรอลรู้จักถามเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเห็นแต่ถ้าเป็นนักเทคนิคการแพทย์ผ่านมือปั๊บออกมาเป็นค่าปุ๊บบอกได้ด้วยสูงต่ำคนปกติมีเท่านี้
ครับ
คุณกำลังจะเป็นอะไรได้บ้างหรือจริงๆคุณกำลังแข็งแรง healthy
อ๋อ
ค่ะแต่ถ้าเป็นรังสีเทคนิค
ครับ
หัวใจก็มองไม่เห็น
ครับ
ก็ไม่เคยเห็นหัวใจตัวเอง
ครับ
ตับไตไส้พุงปอด แต่ไม่ทำให้เป็นค่าแต่ทำให้เป็นภาพ
อืม
ผ่านเทคโนโลยี
ครับ
ค่ะ
แล้วงี้คุณหมอทุกคนก็ต้องมาเรียนคณะนี้ไหมฮะ
ไม่จำเป็นค่ะแต่เราทำงานร่วมกันเขาเรียกว่าเหมือนแบบทุกๆศาสตร์ทำงานร่วมกันเพราะว่าคนไข้ที่เดินมาหนึ่งคนเนี่ยจริงๆแล้วมันมีตั้งหลายศาสตร์ที่ดูแลเขาใช่ไหมคะแต่ปัจจุบันนี้เราลงไปมากกว่านั้นไม่อยากให้เป็นโรคอ่ะ
ครับ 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 อืม
ขอเป็นแนวป้องกันและส่งเสริมสุขภาพ
อืมแล้วด้านหลังนี่ที่เราเห็นนี่เขาทำอะไรกันอยู่ครับพี่ๆทำอะไรอยู่ครับ
พี่ๆกำลังเปลือยอ้อไม่ใช่ค่ะเป็น body see through นะคะเป็น body see through
ทำอะไรกันอยู่อะฮะ ทำอะไรกันอยู่ฮะพี่ๆฮะ ดูร่างกายฮะ
ใช
แล้วมันเกี่ยวกั่บรังสี ยังไงฮะ หรือว่าเกี่ยวกับร่างกาย
อันเนี้ยคือศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานเลยค่ะไม่ว่าเป็นรังสีเทคนิคหรือเทคนิคการแพทย์จะต้องรู้
ครับ อันนี้พื้นฐาน
อะไรอยู่ตรงไหนอย่างไร
พาทัวร์ได้ไหมฮะพาทัวร์ได้ไหมฮะว่ามีอะไรบ้างนี่มาเจอน้องๆมาเลยลุยเลย มา สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาล่ะนี่ทำอะไรกันอยู่พี่ๆนี่กำลังสอนน้องๆอะไรกันอยู่ครับ
สอนดูครับว่าร่างเนี้ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแล้วก็สอนหลักการดูครับก็คือการดูครับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ ดูกระดูก ตรงเนี้ยของกระดูกเชิงกรานนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะมันจะกว้างกว้างขนาดไหนคือนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ของเราอ่ะฉีกออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เทียบลงไปครับถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเขาจะกว้างประมาณนี้เลยนะครับ
ครับ
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะแคบกว่า
นี่คือผู้ชาย
ครับผม
เห็นป่ะผมดูเป็นเห็นป่ะ
โอเคครับ
เราไปดูห้องในส่วนต่อไปดีกว่าอาจารย์
โอเคได้ค่ะ
ไปครับ ต่อมาอะไรคะอาจารย์ภาควิชาไหนต่อ
ต่อไปจะเป็นเรื่องของเทคนิคการแพทย์
เทคนิคการแพทย์
ซึ่งจริงๆข้างในมันจะแบบซับซ้อนนิดนึง
ครับ
มีหลายศาสตร์นิดนึง
ครับ
แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นของมองไม่เห็นแต่จะทำให้มันมองเห็น
อ๋อ อันนี้คือตรงตัวเทคนิคการแพทย์ตรงคณะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
เอ้า
ค่ะการเข้าห้องค่ะ
อะไรฮะ เอามี reception มารับด้วยนะฮะ
ถูกค่ะ
ต้องใส่อะไรฮะใส่เสื้อกาวด้วย
ใส่กาวค่ะ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า เขาเรียกว่าเป็นหลักปฏิบัติที่
ครับ
ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยนะคะในการที่จะเข้าห้องแลบนะคะ
อ๋อ ได้เลยครับเอาละวันนี้เอาทรงอะไรดีครับวันนี้เราทรงสูงหรือว่าทรงนักเรียนดี
วันนี้มีพี่หมาย
เชิญพี่ไมค์ครับพี่ไมค์ไมค์ไม่เป็นชื่อเล่นชื่อไมค์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชื่อเต็มชื่อว่าไมค์เลิฟครับผม ไปพี่ไมค์พาไปทัวร์หน่อยว่าตรงนี้มีอะไรบ้างที่เจ๋งๆน้องๆเพียบเลยพานำไปหน่อยครับไป
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญครับ เคมีคลินิก
เคมีค่ะเคมีเชิญค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์พาทัวร์ เอาแล้วตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ครับไมค์
อันนี้ก็เป็นสาขาหนึ่งของเทคนิคการแพทย์นะคะเกี่ยวกับเคมีคลินิกอาจจะงงเคมีคลินิกคืออะไรคือเราจะตรวจเกี่ยวกับพวกของไหลในร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบพวกเลือดอะไรพวกนี้ใช่ไหมว่า
ของเหลวหรือของไหลคะ
ของไหลเขาเรียกของไหล
ของไหลเหรอ
ใช่เพราะมันไหลไงร่างกาย
อ๋อมันไหลหมุนเวียน
ใช่ เขาเรียกว่าของไหล
เราทำไมต้องเก็บไว้ในหลอดอย่างนี้ด้วยอะคะ
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าสารเป็นหลอดที่มีสารกันเลือดแข็งค่ะเพราะว่า
แต่มันตกตะกอนเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่เราตั้งใจเพราะเราจะแยกออกมาเป็นชั้นแต่ละชั้นเราจะใช้ตรวจคนละแบบกัน
เพื่ออะไรคะนี้
พี่ฟอยจะเห็นว่ามันมีพี่ฟอยว่ามีกี่ชั้นคะ
3ครับ
พี่ฟอยเห็นใช่ไหมชั้นบนสุดก็คือน้ำใสๆตรงนี้เขาเรียกว่าพลาสมาหรือซีรั่มนะคะส่วนชั้นตรงกลางจะเห็นว่ามันมีสีขาวๆเห็นไหมคะ
ครับ ครับ
สีขาวๆอันนี้ มันจะเป็นพวกเกล็ดเลือดกับเม็ดเลือดขาวส่วนชั้นล่างสุดก็จะเป็นเม็ดเลือดแดงทีนี้จะเห็นความแตกต่างใช่ไหม เนี่ยสิ่งที่แบบว่าเราเห็น
มันสีเป็นคนละแบบอันนี้มันไม่แดงมันขาวไปเลยอ่ะ
จากเลือด ใช่ เห็นความแตกต่างใช่ไหมคะ
เพราะอะไรทำไมมันถึงขาวไม่เท่ากัน
อันนี้คือของแต่ละคน
ใช่ค่ะของแต่ละคนคือแบบ ลักษณะของที่เป็นปกติก็จะมีลักษณะนี้
แดง อันนี้คือปกติ
มัน ใช่ของคนปกติที่แบบ
อันนี้ไม่ปกติแน่นอน
แน่นอนมันจะมีอะไรขุ่นๆน้องๆว่ามันเป็นอะไรคะ
ไขมันไหม
ถูกค่ะพี่ปอยพี่ปอยเก่งอ่ะเรียนได้เลยค่ะพี่ปอย
คือเรื่องพวกนี้อย่ามาคุยกับผม
แล้วอีกอันหนึ่ง
ผมไม่รู้เรื่องผมมั่ว
แต่ถูกค่ะอีกอันหนึ่งนะคะสีแดงเห็นไหมคะ
อันนี้เม็ดเลือดแดงมากกว่าเม็ดเลือดขาว
ผิดค่ะผิด
หมายความว่าไง
เม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดง
เอ้าไม่ค่ะคือมันเป็นการแตกของเม็ดเลือดแดงเพราะว่าเม็ดเลือดแดงด้านในมันจะมีแบบพวกฮีโมโกลบินที่เป็นสีแดงๆใช่ไหมคะพอมันแตกมาปุ๊บมันก็เลยทำให้สีด้านบนเนี่ยเป็นสีแดง นี่คือสิ่งที่เราเห็น ซึ่งหมอจะไม่เห็น
ซึ่งเวลาเราไปตรวจสุขภาพเขาก็จะเอาเลือดเรามาทำแบบนี้แหละ
พิเศษ ใช่
ว่าสุขภาพเราเป็นยังไง
จะ ใช่ค่ะแต่ว่าเราก็ต้องไปตรวจต่อเพราะจะได้รู้ว่าค่าต่างๆเนี่ยเป็นค่าแบบเป็นตัวเลขให้เราเห็นขึ้นมาจริงๆเลยพิเศษสุดๆ
โอ้โหวันนี้ได้เห็นแบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับคณะเทคนิคการแพทย์นะครับอาจารย์ฝากนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจหรือว่ากำลังจะตัดสินใจเรียนคณะเทคนิคการแพทย์ครับ
สำหรับน้องๆนะคะที่อยากจะเรียนคณะเทคนิคการแพทย์นะคะจะเห็นว่าพื้นฐานวิทยาศาสตร์เนี่ยสำคัญ การใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของส่วนของ Service Mind จิตสาธารณะบริการนะคะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับเด็กที่อยากจะเรียนเทคนิคการแพทย์
ครับ
ส่วนเวลาที่เข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะ transform คุณให้เป็นนักเทคนิคการแพทย์ที่เก่ง
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากครับขอบคุณพี่ไม้ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่หน้าคณะพม่าสี่หรือว่าเภสัชนั่นเองนะครับตอนนี้อยู่กับอาจารย์จตุรงค์หรืออาจารย์ปอ
คณะนี้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อ๋อคณะเภสัชใช่ไหมครับแน่นอนชื่อเราก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเภสัชกรนะครับเพราะฉะนั้นคณะเภสัชก็คือคณะที่ผลิตเภสัชกรออกไปนั่นเอง
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เภสัชกรเราทำหน้าที่อะไรบ้างวันนี้แหละครับในซุ้มของคณะเภสัชเราน้องๆทุกคนจะได้รู้ว่าคำว่าเภสัชกรนั้นทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิด
ไม่ใช่แค่จ่ายยาให้อย่างเดียว
ไม่ใช่แค่จ่ายยาอย่างเดียวครับ
สำคัญกับคุณหมอเหมือนกันนะ
แน่นอนที่สุดเรามีทั้งโรงพยาบาลเรามีทั้ง
ครับ
โรงงานยานะครับซึ่งเภสัชกรในปัจจุบันเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในสังคมในทุกๆภาคส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นวงการทางด้านสาธารณสุขวงการทางด้านการคิดค้น
ครับ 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 ครับผม
เรื่องของยานะครับและเรื่องของการรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคมด้วย
เดสกา
แน่นอน วันนี้พี่ๆทุกคนนะครับมีประสบการณ์เพราะพี่ๆอยู่ปี 5แล้ว
ครับ
วันนี้นะครับพี่ๆทุ่มเทพลังทั้งกายและทั้งใจมาเพื่อให้น้องๆมัธยมเนี่ยได้รู้กันเลยว่าเภสัชเรามีดีอย่างไรครับ
ครับ โอ้โหพูดอย่างนี้แล้วอาจารย์ผมตื่นเต้นนะอยากเข้าไปดูแล้วอาจารย์ว่ามีอะไรเจ๋งๆบ้างนำหน่อยฮะเชิญครับเชิญน้องๆครับเข้ามาปั๊บเนี่ยบูธนะฮะ
เชิญ แน่นอนเลยครับเชิญเลยครับ
ตามผมเลยครับว่าเป็นยังไงเอ๊ะ เข้ามาปั๊บบูธปั๊บก่อนแรก
แน่นอนเข้ามาปั๊บนะครับสิ่งแรกเลยเรียกว่าขายของอ้าวไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วก็ขายของนั่นแหละนะครับ
ครับผม
แต่ว่าอันนี้เป็นเสื้อนะครับของทางคณะเภสัชนะครับเป็นหลากรุ่นหลายหลากสไตล์นะครับซึ่งพี่ๆของคณะเภสัชของเราเนี่ยนะครับได้รังสรรค์ขึ้นมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยสังเกตนะครับต้นกล้ามหิดลเพื่ออะไรครับเพื่อให้น้องๆมัธยมที่เข้ามานั้นพร้อมที่จะมาเป็นต้นกล้าที่มหิดลของเรา
เริ่มจาก
แล้วหลังจากนั้นเขาจะเติบโตและกลายเป็นต้นมะกอกซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเภสัชของเราในอนาคตนั่นเอง
โอ้โห เดี๋ยวก่อนอาจารย์เป็นคณบดีปะเนี่ยดูรักคณะมาก
เรียกว่าอนาคตอาจจะใช่ครับ
เอ้ ยไปต่อครับอันนี้คือหาเงินเข้าคณะเรา
ไปต่อกันครับครับผม
ส่วนต่อมาครับอาจารย์นี่คืออะไรกิ่งๆนะฮะ
อ้าวเสร็จแล้วเรียกว่าแลบกริ้งนะครับแลบกริ้งคืออะไรนะมีมาเรียนเลยแลบกริ้งเวลาเรียนที่คณะเภสัชของเรานะครับแต่ละอันเนี่ยเราเรียกว่า
แลบกริ้ง นี่มาแล้วแลบกริ้ง
station ซึ่งในแต่ละ
ครับ
station เนี่ยจะเป็นการสอบ
ครับ
แต่เภสัชต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะฉะนั้นคุณจะต้องตัดสินใจภายในระยะเวลาที่กำหนดใช่ไหมครับเวลาที่คนไข้มีปัญหาอย่างเงี้ยเราจะต้องตัดสินใจต้องถูกต้องต้องแม่นยำและมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องภายในระยะเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนจึงมีแลบกริ้งนักศึกษาจะมีความตื่นเต้นที่จะต้องตัดสินใจทุกอย่างร่วมกันภายใน3
ครับ
นาที
โอ้โหน่าสนุกเนาะ
แน่นอนที่สุดครับ
ทำได้ไหมถ้าเวลาเรากดดันไหมจะเลือกยาอย่างเงี้ย เป็นไงทำได้ไหม
แน่นอน
เป็นไงบ้างลิซ่า
แต่ไม่ต้องกลัวนะครับเข้ามาเรียนในคณะของเราคุณจะมองว่า3นาทีคุณมีเวลาในการคิดแน่นอนเพราะฉะนั้นลองมาอยู่คณะของเราแล้วมาสัมผัสความตื่นเต้นนี้ด้วยกันรับรองแน่นอนว่าพวกคุณจบไปทำงานได้
ครับ
success แน่ภายใน3นาที
อาจารย์ก็พูดเก่งมากเลยอาจารย์ไปกันต่อดีกว่า
ไปกันต่อเลยครับ
จุดต่อมาครับอาจารย์
อันนี้คือคาลาไมน์โลชั่นไม่ทราบว่าพี่ฟอยเคยใช้ไหมครับตอนเด็กๆ
ใช้ตอนเด็กๆทุกวันนี้ผมไปเที่ยวมากลับมาก็เป็นผื่นฮะ
อันนั้นอาจจะเป็นผื่นอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้เป็นว่าผื่นแพ้นะครับเช่นเป็นลมพิษไปสัมผัสกับใบไม้ใบหญ้ามา
อ๋อ ครับ อ๋อเจออะไรที่มัน
แล้วเป็นแพ้ส่วนมากนะครับในอดีตนะคุณพ่อคุณแม่ก็จะทาคาลาไมน์ให้เราที่ทาแล้วจะเป็นเหมือนแป้งน้ำเป็นแห้งๆนะครับช่วยลดอาการคันวันนี้น้องๆทางคณะเภสัชเนี่ยก็มาสาธิตนะครับให้กับนักเรียนเนี่ยได้ดูว่าโอเคการทำยาเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับเราเอามาโชว์หนึ่งอย่างก็คือการทำคาลาไมน์โลชั่นน้องๆนักเรียนท่านไหนนะครับต้องการที่จะทำยาเป็น
แห้งๆแห้งๆ ครับ คารา
แน่นอนคุณเลือกเรียนคณะไหนไม่ได้นอกจากคณะ
เภสัชศาสตร์
มหาวิทยาลัย
มหิดล
แน่นอนที่สุดครับ
โอ้ยจานนี่แก๊งนี่มือขวามือซ้ายลูกน้องวะเนี่ย
ทั้งคณะนี้มือขวามือซ้ายผมหมดเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
ไม่รู้ว่าเย็นนี้จะมีปัญญาจ่ายค่าตัวเขาหรือเปล่าเลยนะครับนั่น
ไว้ อาจารย์สุดท้ายฝากหน่อยสำหรับคนที่สนใจในคณะเภสัชมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ครับก็ฝากน้องๆนักเรียนนะครับที่สนใจนะครับที่จะมาเป็นเภสัชกรนะครับวันนี้เรามีโอกาสแล้วนะครับเรามาเรียนรู้ร่วมกันว่าหน้าที่ของเภสัชกรนั้นคืออะไรรับรองนะครับถ้าน้องๆได้ผ่านซุ้มของคณะเภสัชของเราน้องๆจะเกิดแรงบันดาลใจซึ่งแรงบันดาลใจอันนี้เนี่ยนะครับจะทำให้น้องๆเนี่ยนะครับตั้งเป้าในชีวิต
อาจารย์เดี๋ยวก่อนมือเอามือ
และเข้าสู่คณะเภสัชของเราได้ในที่สุดนะครับไม่ทราบว่าฟอยสนใจที่จะมาเรียนคณะเภสัชของเราหรือเปล่าครับ
ผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่สนใจที่เรียนคณะนี้มากครับมืออะไรอะมือทำไมแกว่งขนาดนั้น
เวลาเรียนเนี่ยเราต้องมี activity ตลอดครับไม่อย่างนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าง่วงนอนนะครับเดี๋ยวเก็บมือก่อนดีกว่า
เอา yeah acting ฮะ ครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะครับดูครับอาจารย์พูดเก่งขนาดนี้
นะครับ
ลูกศิษย์จะพูดเก่งขนาดไหนคณะนี้ผมว่ามาเรียนสนุกแน่ๆครับเภสัชกรมหาลัยมหิดลครับ
โอเคครับ ทุกคนยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ โรงเรียนอะไรคะ
ศึกษานารีค่ะ
ศึกษานารีเองตรงนี้วันนี้มากัน2คนเหรอฮะหรือมากันทั้งโรงเรียน
มากัน 14 คน
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่คณะเภสัชเราอยากเรียนเภสัชอยู่แล้วป่ะฮะ
อยากเรียนอยู่แล้วค่ะ
ทำไมถึงอยากเรียนเภสัชเพราะอะไร
หนูชอบทำแลบอ่ะหนูแบบเป็นคนที่แบบชอบอยู่แต่ในห้องแลบอะไรอย่างเงี้ยแบบมีความคิดว่าอยากอยู่แต่ในนั้นอ่ะมันแบบมีความสุขนะเวลาทดลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลองเล่นยังแลบกิ้ง
ยังค่ะไปแต่ทำคอมโมไมล์แล้วก็ยาดมค่ะ
ต่อคิวอยู่นะเพราะคนเยอะเหมือนกันนะเภสัชนะฮะขอบคุณมากโชคดีครับ เอาละฮะนี่เป็นยังไงบ้างนี่เป็นแค่บางส่วนนะสำหรับงานมหิดลวิชาการปี 56 นะฮะถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างครับน้องๆ
บรรยากาศน่าเรียนมากเลยค่ะ
พี่ๆอัธยาศัยดีมากเลยค่ะ
ชอบพี่ๆใช่ไหม
มาก
คือถามอะไรเขาก็ตอบเราด้วยนะ
ค่ะ
ไม่มีเก๊กไม่มีแบบเฮ้ยเรารุ่นพี่เก่าอยู่มานานไม่มีด้วย
ไม่มีเลย
บรรยากาศที่นี่ก็อย่างที่บอกสวยงามอาคารการเรียนการเรียนทันสมัยด้วยแล้วยิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะโอ้โห
ใช่ทันสมัยมากค่ะ ค่ะ
แต่หนูว่าคณะที่นี่เยอะมากเลยค่ะพี่มีหลายคณะมากเลยค่ะ
มันมีให้เลือกหลากหลายด้วยใช่ไหมฮะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยถือว่าจุใจยัง
ใช่ค่ะ
ยังเลยค่ะ
ไม่จุใจใช่ไหมงั้นเอางี้ผมเก็บไว้ครั้งหน้าครับเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะมาลุยกันต่อนะครับสำหรับงานมหิดลวิชาการปี 56 จะเป็นยังไงห้ามพลาดนะครับแต่วันนี้หมดเวลาของพวกเราทั้ง4คนแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับ MU Link รายการที่จะพาน้องๆไปรู้จักกับแต่ละคณะที่น่าสนใจของมหาวิทยาลัยมหิดลไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ